ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Socialcam แล้ว Facebook นะคะ ก็วันนี้ที่เคยรีวิวไปตัวก่อนอะมันจะเป็นตบผิวขาวใช่ไหมตัวเนี้ย เออ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิว Apple White มันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เฮ้ย กับหัว นี่ค่ะ Apple White ก็ นี่เนื้อครีม smooth มาก นี่อะค่ะ แสงมันจัดไป นั่งตรงหน้าต่าง เดี๋ยวปิด อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาฝั่งทาฝั่งนี้นะ วันนี้ทาฝั่งเดียวพอ ก็คือ ตัวเนี้ย คนที่ขนแบบว่า เป็นคนขนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมาะสำหรับคนที่เราถูได้เลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องตบ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตบผิวขาวอะ เนี่ยเกลี่ยง่ายมาก เนี่ยไม่ติดขนเลย อันเนี้ยพูดจริง มันเป็นเนื้อเหมือนวิปครีมอะค่ะ ทานิดเดียวก็รู้เรื่องแล้วค่ะ เนี่ย อยู่ได้เลย สีผิว อันนี้แค่ทาแค่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้ทาตรงนี้ ไม่ถึง เมื่อกี้ทาครีมไม่ถึง ก็ตัวนี้เป็น Apple White ช่วยให้ผิวขาวนะคะ บล็อกผิวด้วยถึง ห้าสิบ ชั่วโมง กันน้ำ แล้วก็เป็นเนื้อครีมเกลี่ยง่ายค่ะ ก็บำรุงผิวให้ขาวด้วย แล้ว เออ ทำไงอ่ะ ก็ขอแนะนำค่ะ คลิปนี้ขอแนะนำสินค้าเลยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ผิวหน้าขาว ก็จะเป็นอัลฟาบูตินนะคะ สินค้าทั้งหมดนี่เป็นของแซมมี่ปรินเซสนะคะ มิ้นเป็นรหัส มีรหัสตัวแทนอยู่ สั่งซื้อ สั่งซื้อสินค้าได้ สินค้ามีอย.นะคะ เลขที่แจ้งจดค่ะ มีค่ะ แต่ว่ามันมองไม่เห็นค่ะ ก็ตัวนี้ช่วยให้หน้าขาวนะคะ ตอนเนี้ยถ้าใครเป็นสิวแบบมิ้นอะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็ตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ก่อนอะสิวเยอะกว่านี้อีก มิ้นก็จะโบกวิตามินผิว เป็นวิตามินผิวก็คือตัวนี้ แสงไปไหนแล้วไม่รู้ แดดลมลมตก ก็เป็นตัวนี้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะเมื่อกี้ เพราะว่าม่านมันปิด แสงมันไม่เข้า ก็ตัวนี้เป็นวิตามินผิวทา เวลาใครแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นปากชมพู วิ่ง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  น่าจะกลับหัวนิดหน่อย นี่เป็นอันนี้ แล้วก็ใครสาวๆคนไหนที่ออกแดดบ่อย ที่จะต้องออกแดดบ่อยนะคะ ที่จะต้องออกแดดบ่อย ก็ อืม ก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Extra นี่ตัว ถ้านี่ มีแพ็คด้วยนะคะ อันนี้เป็นโลชั่นมหาดค่ะ แล้วก็ อันนี้สบู่จิมิจิมิ นี่ มิ้นขายหลายอย่างอะ เออ ก็ หาเงินไปเรียนอะเนาะ ก็ยังไงใครสนใจก็เข้ามาแวะมาทักกันได้นะ ก็เดี๋ยวจะเอา เพจ เอ้ย เฟซบุ๊ก ก็ได้ เป็น เฟซบุ๊ก เนาะ เดี๋ยวเอา เฟซบุ๊ก ให้ดู อ่า มองไม่เห็นนะ แป๊บนึงนะ เนี่ยค่ะ เฟซบุ๊ก หน้า เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เพจนะคะ นี่ค่ะ รายละเอียดตามนี้เลย ก็เดี๋ยวยังไงถ้า เอาเป็นว่า ถ้าใครสนใจก็ ทักมาแล้วกันเนอะ ทักมาแล้วกันนะ ก็ ไลน์ นะคะ N A M M I I M I N T ค่ะ ก็แวะมาทักทายกันได้ ขอบคุณนะคะ ที่ทนฟังกัน ใครแบบว่าไม่ชอบก็ ปิดคลิปไปค่ะ บ๊ายบาย ไม่ได้ว่าอะไรนะ ชอบไม่ชอบไม่ว่ากัน แต่อันนี้มาขอขายของหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย